สวัสดีครับวันนี้ก็จะมาสอนใช้เครื่องมือในการเอาเบอร์โทรศัพท์แปะลงในวิดีโอนะครับผม มาเริ่มดูกันเลยครับผมก่อนอื่นก็โหลดโปรแกรมตัวนี้นะครับ capcut นะครับเป็นโปรแกรมตัดต่อโหลดฟรีครับไม่มีโฆษณาคั่นแล้วก็ลูกเล่นเยอะแยะมากโหลดมาแล้วก็เปิดเข้าไปเลยนะครับอันนี้โหลดได้ทั้ง Android นะครับทาง iOS นะครับ โหลดฟรีครับผม กดไปที่โปรเจกต์ใหม่เลยครับโปรเจกต์ใหม่นะ โปรเจกต์ใหม่นะครับแล้วก็เลือกวิดีโอที่เราโหลดมาแล้วนะครับดูว่าวันนี้จะใส่เบอร์เทล่าแล้วกันเทล่าเลือกได้หลายวิดีโอครับเรา เอาวิดีโอเดียวพอปึ๊บ มาแล้วครับ เช็คก่อน
ผู้หญิงยุคใหม่ต้องใส่ใจตัวเองค่ะ ผิวก็ต้องสวย หน้าก็ต้องใส
โอเคทีนี้ ใส่ข้อความครับก็จะคล้ายๆเหมือนภาพนะครับก็คือนี่ครับ ข้อความคือตัว T ตัวที่อยู่ข้างล่างนี่นะครับ ใส่เข้าไปเลยกดตัว T ทีหนึ่งปุ๊บ พิมพ์รายละเอียดก่อนปุ๊บ นี่วางตรงช่องนี้นะครับข้างล่างเนี่ย ไลน์แอดก็ได้อะสมมุติว่าใส่เบอร์โทร โอเค เสร็จแล้วนะครับ เสร็จแล้วก็มาดูสไตล์นะครับดูการออกแบบนะครับเห็นไหมครับ มีสไตล์การออกแบบ เยอะแยะอันนี้ มีภาพเคลื่อนไหวด้วย เอาตัวที่มันเป็นมีพื้นหลังนะครับก็คือตัว bubble นะครับ หรือดูเอฟเฟกต์อันไหนที่ชัดๆก็ได้แล้วแต่ชอบเลย ส่วนผมก็จะมาดูที่ bubble หรือจะปรับแต่งสไตล์เองก็คือ ปึ๊บโหลดมาก่อนนะสักอันหนึ่ง แล้วก็ค่อยไป ปรับแต่งที่สไตล์อีกทีหนึ่งครับสำหรับตัวหนังสือเห็นไหมครับ นี่ โอเค นี่ครับ ชัดแจ่มแล้วครับ ชัดแจ่มเรียบร้อยจริงๆไม่ต้องมีไอ้ บับเบิ้ลนี้ก็ได้นะแต่ไม่เป็นไรเพื่อความสวยงามนะครับ แล้วก็จัดวาง พอเสร็จแล้วกดเครื่องหมายถูกตรงนี้ปุ๊บ นะครับ พอเคลื่อนเครื่องหมายถูกมันจะมีแถบสีส้มๆอยู่ข้างล่างแถบวิดีโอเห็นไหมครับมันจะหมดแค่ตรงนี้ปุ๊บเห็นไหมมันจะหายไปเลย ฉะนั้น เราก็จับที่หางมันเนี่ยครับ แตะที่ตัวมันก่อน แล้วก็จับที่หางมันแล้วก็ลากไปให้สุดเลยปึ๊บ ลากให้สุดครับ สุดตรงไหนล่ะโอ้ยาวไปแล้ว มันยาวไปครับเราก็ตัดหางมันออกเลยครับ ปึ๊บ แล้วก็ กดตัดปึ๊บ เรียบร้อยลบทิ้ง แค่นี้เองครับ แปะเบอร์โทร แปะ Line ID จากนั้นก็กดเครื่องหมายเซฟข้างบนนะครับ Export ตรงนี้นะครับ แล้วก็รอ ส่งออก แล้วก็รอไม่ต้องตั้งค่าอะไรนะครับ เรียบร้อย นี่ก็จะไม่ให้เลือกแชร์ไป TikTok ก็ได้ แต่แชร์ไม่ได้นะ วิดีโอเรายาวไป จริงๆก็แชร์ได้แหละครับตัว TikTok อย่างไฟล์เมื่อกี้ไม่เกิน1 นาทีลงได้ ปึ๊บเสร็จสิ้นนะครับ พอเสร็จแล้วก็กลับมาดูผลงานเรา มันจะเข้าไปอยู่ในแกลเลอรี่เรียบร้อยนะครับ แกลเลอรี่อัลบั้มเรานี่แหละปึ๊บ เห็นไหมครับ นี่เบอร์โทรขึ้นให้เรียบร้อยแปะปึ๊บ
ผู้หญิงยุคใหม่ต้องใส่ใจตัวเองค่ะ ผิวก็ต้องสวยหน้าก็ต้องใส
ก็แล้วแต่นะครับผมถ้าไม่ใส่
ภายในก็ต้องเป๊ะ เทียร่าผิวสวย
อาจจะวางเป็นแนวยาวก็ได้จะได้ไม่เกะกะมากนะครับ
หน้าใส ภายในกระชับ ดับกลิ่นตอบโจทย์สำหรับผู้หญิงยุคใหม่ทุก
แต่นี่คือขายของได้ ครับแค่นี้ก็ขายของได้แล้วครับง่ายไหมครับ ลองทำดูครับ